สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับมีอะไรจะมาสารภาพนะครับล่าสุดนะบิตคอยน์ได้มีการดีดขึ้นมาใช่ไหมตอนนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 93,764 นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมเกินคาดไว้มากนะตัวแนวต้านที่ผมมองไว้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 88,000 ถึง 91,000 ถูกไหมครับแน่นอนว่าตัวผมเนี่ยได้เลือกทางผิดนะคือผมไปเล่นตอนที่บิตคอยน์เนี่ยมีการขึ้นมาแต่ประมาณ 88,000 91,000 เนี่ยผมไปเล่นทยอย short นะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่ได้กลับมาในตอนนี้เนี่ยคือผมเสียไปประมาณ 20,000 เหรียญนะครับก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะว่าเป็นยังไงเนาะก็แน่นอนว่าผมเทรดผิดทางเนี่ยผมก็มาบอกนะเวลาผมได้ผมก็มาบอกนะครับแน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะไม่จมอยู่กับอดีตนะครับผมก็จะมาหาวิธีดูนะว่าในตอนนี้เนี่ยกราฟมีโอกาสที่จะเล่นแบบไหนแล้วหาวิธีการแก้กลับมาคืนนะครับจากการที่บิตคอยน์เนี่ยมีการตกลงมาชนเส้นตรงกลางตรงนี้เนาะซึ่งดูเหมือนว่าจะรับอยู่จริงๆนะครับแล้วก็ทำให้มันดีดกลับขึ้นมานะครับซึ่งผมมองว่าแนวต้านของมันจะอยู่ที่ประมาณ 88,000 ถึง 91,000 ถูกไหมครับก็แน่นอนว่าบิตคอยน์มีการทะลุขึ้นไปยืนเหนือแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวต้านที่ผมมองไว้หรือจะเป็นเส้น SMA ที่ผมคิดว่า Bitcoin เนี่ยไม่น่าจะทะลุขึ้นไปได้ก็คือ 92,600 นะแน่นอนว่าตัวผมเนี่ยตั้ง SL ไว้ที่ 93,600 นะครับแน่นอนว่าต้องยอมรับในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะพยายามหาทางแก้เกมนะครับคือถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยขึ้นมายืนเหนือต้านตรงนี้ได้นานๆหมายถึงว่า Time Frame Week เนี่ยก็ปิดแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดยืนเหนือ 92,600 เนี่ยขึ้นไปพร้อมกับการที่ RSI เนี่ยขึ้นมายืนเหนือเส้นปะตรงกลางนะครับแล้ว Stochastic RSI ขึ้นมายืนเหนือเส้นปะข้างล่างในตอนนี้เนี่ยมีท่าทีจะขึ้นมายืนเหนือแล้วเส้นสีน้ำเงินนำขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่เส้นสีส้มเนาะพอถ้าเกิดว่าผมรอทั้ง3สัญญาณนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยโอเคผมมีโอกาสที่จะ follow my และชนะมากกว่าเนาะก็อาจจะสามารถเอาที่ขาดทุนนะกลับมาได้นะครับแต่ไงก็ตามก็ต้องรอดูว่ามันจะขึ้นไปยืนเหนือไหมถ้าขึ้นไปยืนเหนือได้แล้วปิดแท่งเนี่ยก็มีโอกาสจะซื้อ follow ตามนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่รอเนี่ยคือมันจะปิดแท่ง week ในวันที่28นะครับในตอนนี้นี่อีกประมาณตั้ง5วันเลยนะเพราะมันเพิ่งปิดแท่ง week ใหม่มานะครับอีก5วันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะอย่างแท่งนี้เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ใช้เวลาแค่2วันใช่ไหมก็อีก5วันเรารอดูแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับถ้าเกิดว่ายังยืนแถวนี้ได้และขึ้นมายืนเหนือปิดสวยๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้นะครับคือบูมขึ้นไปเป็น bullish อีกรอบนึงแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เนาะแล้วมันกลับหักกลับมาหลอกแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดภาพแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยละกันโอเคครับก็พอดีว่าผมลืมชาร์จกล้องนะมันก็เลยแบตหมดเนาะก็เลยต้องใช้กล้องเว็บแคมนะครับก็อยากให้เพื่อนนำสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไปประกอบการตัดสินใจนะครับถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ